ดีค่ะ วันนี้นิมจะมารีวิวการทาครีมตอนเช้ากัน เพราะเมื่อกี้เห็นจุ๊บจิ๊บเขารีวิวการทาครีมตอนกลางคืนไว้ ก็เอามาแชร์ไว้ที่หน้า Facebook ให้ทุกคนดูแล้ว ก็ตอนนี้ก็เลยลองเอามาทาตอนเช้ากันบ้าง นิมมารีวิวให้ดูดีกว่า ก็เริ่มแรกเลย ล้างหน้าเสร็จทุกครั้งก็ต้องเช็ดด้วยโทนเนอร์ เพื่อปิดรูขุมขน โทนเนอร์จะเป็นน้ำสีเหลืองๆ เช็ด ปิดรูขุมขนให้รูขุมขนกระชับด้วยนะตัวนี้ แล้วก็ช่วยเรื่องเกี่ยวกับ ฆ่าเชื้อหัวสิว นะคะ เช็ดไป คนที่เป็นสิวอ่ะ ตัวนี้เหมาะเลยแหละที่จะใช้ โทนเนอร์ ต่อไปก็จะเป็นเซรั่มโอตะ เซรั่มโอตะเนี่ยเหมาะกับคนที่เป็นฝ้าเป็นกระ ตัวนี้มาเป็นกระมาตั้งแต่เด็ก กระตรงโหนกแก้มตรงเนี้ย แล้วก็เป็นฝ้ามาตอนท้องก็ฝ้าขึ้นจางๆเหมือนกัน ก็ใช้ตัวนี้มา 2-3 เดือน ตั้งแต่ 7 เดือน ตั้งแต่ตอนท้อง 7 เดือน ลอง test ด้วยตัวเอง เพราะว่าช่วงตอนท้อง 7 เดือนเนี่ย ตัวนี้กำลังจะออกมาขายพอดี ก็เลยลอง test ก่อน ก็โอเค พอคลอดมาปุ๊บฝ้าหายทันทีเลย ฝ้าหาย อันนี้เราก็แต้มไปตรงช่วง อ้าว หมด ตาย ใช้มาประมาณ 4 เดือนเพิ่งหมดจ้า หมดแล้วนี่ 4 เดือนครับ ขวดนี้นะ ทาขนาดทาเช้าเย็นหมดแล้ว โอ้ย เป็นไปได้ เราทาทั่วหน้า แล้วก็คลึงช่วงตรงที่เป็นกระ เพื่อให้ครีมตัวยาซึมเข้าไปในผิวเลย เมื่อกี้นี้ที่แชร์ลงในลิงก์ Facebook ของจิ๊บเนี่ย จิ๊บเขาทาพลาเซนต้าใช่ไหมคะ อันนี้นิมขอทาเป็นโบท็อกนะ ทาให้ดู โบท็อกเนี่ย ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับริ้วรอยที่ลึกๆ แล้วก็เรื่องหลุมสิว คนที่เป็นสิวหลุมสิว ช่วยตัวนี้ใช้ได้ เพราะว่ามันจะช่วยยก เรียกเนื้อขึ้นมาให้กลับมาเต่งตึงได้เหมือนเดิม หลุมสิวจะตื้นขึ้น นะครับ จบแล้ว ซึมง่ายมากเลย ต่อไปก็จะเป็นตัว day cream day cream อันนี้ก็กระปุกเก่าอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าใช้นานอีกเหมือนกัน 2 เดือนแล้ว เริ่มใช้ตั้งแต่ตอนคลอดน้อง แต้มไป day cream เนี่ยที่บอกเอาไว้ย้ำนักย้ำหนาว่าถ้าคนผิวมันไม่ต้องทาเยอะ นะคะ ไหว อันนี้ช่วยเกี่ยวกับเรื่อง ฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วย แต่ว่าจะไม่ได้ช่วยเรื่องริ้วรอยนะ ริ้วรอยต้องตัวอื่น เสร็จแล้ว ก็ไม่เหนียวเนี่ย โอเคเลย ก็เสร็จปุ๊บก็ ต่อด้วย sunblock sunscreen สี sunblock กันแดดนะคะ ก็กันแดดอันนี้มันจะเป็นตัวที่ควบคุมความมัน ใส่ตัวควบคุมความมันเอาไว้ ระหว่างวันเนี่ยน่าจะไม่มัน แล้วก็น่าจะไม่หมองระหว่างวันด้วย อันนี้มันดีตรงนี้ ปลื้มมาก ไม่ว่าจะแต่งหน้าหนาขนาดไหน ทาไปมันเหมือนจะเป็นเบส เพื่อปรับสีผิวให้เราด้วยนะ คนผิวคล้ำก็ไม่วอก นี่นิมทาเยอะไปด้วยล่ะ ดูดิ เมื่อกี้มันกดมา มันออกมาเยอะไปหน่อย แห้งแล้วอ่ะ อันนี้คือขั้นตอนการทาครีมเรียบร้อยแล้ว ตอนเช้ามีแค่นี้ แล้วนิมก็จะใช้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัว มันไม่ใช่รองพื้น มันเป็นแป้งน้ำของ Make Up Forever ใช้ไปก็ไม่ต้องแต่งหน้าบ่อย ระหว่างวัน ไม่ต้องซับ ไม่ต้องอะไร เป็นแค่แป้งเฉยๆ ใช้นานเหมือนกัน อะไรติดเนี่ย ต่อด้วยแป้งฝุ่นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ไปแต่งหน้าต่อ เรียบร้อยแล้ว ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย